ร้านค้ามีการเสนอขายผ่านทางเพจถูกไหม
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีคนซื้อเขาเห็นเขาสนใจเขาก็เลยขอซื้อถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าเมื่อร้านค้าเสนอขายคนซื้อตกลงซื้อแล้วก็เลือกลอตเตอรี่แล้วด้วยนะครับ ในทางกฎหมายเขาบอกว่าเมื่อคำเสนอกับคำสนองถูกต้องตรงกัน
ค่ะ
สัญญาซื้อขายเกิด นะครับพอสัญญาซื้อขายเกิดปุ๊บนะครับและทรัพย์ที่ซื้อเนี่ยก็เป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วด้วยเนื่องจากมีการเลือกจำเพาะเจาะจงไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเลือกจำเพาะเจาะจงเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วกรรมสิทธิ์ในลอตเตอรี่โอนไปยังผู้ซื้อทันทีแม้จะยังไม่ได้ชำระเงินอันนี้หลักกฎหมายเขาว่ากันอย่างนี้เลย
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องส่งไม่ส่งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งมีการส่งที่อยู่ให้กันเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการโทรศัพท์ไปยังโทรศัพท์ปลายทางของผู้ซื้อปรากฏผู้ซื้อไม่รับสาย
ค่ะ
คำถามตามมาคือโอเคล่ะคุณมีหลักฐานว่าคุณโทรไปถึงสองครั้ง ต่างกันต่างระยะเวลากันปัญหาคือเมื่อโทรไม่ติด นะครับโดยปกติแล้วเมื่อโทรไม่ติด อ่าก็ควรจะกลับมาในช่องเดิมไหมช่องแชทเดิมไหม
อืม ค่ะ
วิธีการติดต่อครั้งแรกนะครับเพื่อที่จะบอกเลิกสัญญาเขา
ค่ะ
อย่าลืมนะครับตราบใดที่คุณยังไม่ได้บอกเลิกสัญญาแม้เขาผิดสัญญาก็ตามแต่ถ้าคุณยังไม่ได้บอกเลิกสัญญาเขาถือว่า กรรมสิทธิ์ในลอตเตอรี่ยังเป็นของผู้ซื้อโดยบริบูรณ์ครับถ้าถ้าเป็นผมนะผมเป็นผู้ขายอันนี้มองในสองมุมผมอยากให้มองสองมุมนะในมุมของผู้ขายถ้าติดต่อไม่ได้อย่างหนึ่งเลยครับคุณจะต้องมาแชทบอกเลิกสัญญาเขาเพื่อที่จะให้เขาติดต่อกลับภายในกำหนดระยะเวลาถ้าเขาไม่ติดต่อกลับภายในกำหนดระยะขอนำลอตเตอรี่นี้เอาไปขายให้กับคนอื่นนะเพราะฉันเสียหายฉันเสียสิทธิ์ผมเคยเจอปัญหามาเยอะว่าส่งของไปแล้วส่งของไปแล้วหรือว่าตกลงซื้อขายแล้วปรากฏลูกค้าเปลี่ยนใจแบบเนี้ยเพจเสียหายเพจก็ต้องตามให้คนซื้อมาจ่ายตังค์ถูกต้องไหม
อืมค่ะ
แต่ณวันนี้ พอหวยมันถูกเขาบอกเขาขายไปให้คนอื่นแล้วปัญหาก่อนว่ากรรมสิทธิ์ลอตเตอรี่ใบนี้อยู่กับใครก่อน
อืม
มันอยู่กับผู้ซื้อตราบใดที่คุณยังไม่บอกเลิกสัญญาเขา สิทธิ์หรือกรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นของผู้ซื้ออยู่ดีอย่างอย่างที่ผมบอกไงทั้งสองฝ่ายเมื่อตกลงซื้อขายกันทั้งสองฝ่ายมีต่างมีหน้าที่ครับฝ่ายหนึ่งต้องมีหน้าที่ในการชำระเงินอีกฝ่ายหนึ่งมีหน้าที่ในการจัดส่งลอตเตอรี่คำถามคือส่งหรือยัง
อืม ค่ะ
หน้าที่คุณยังไม่สมบูรณ์เลย นะครับเพียงแค่โทร นะฮะแล้วก็บอกว่าเพียงแค่โทรแล้วก็บอกว่าโทรไม่ติด
ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมไม่ไลน์บอกเขาไม่ทำไมไม่ส่งข้อความไปบอกเขาบอกยกเลิกสัญญาหรือกำหนดระยะเวลาให้มันชัดเจนเลยว่าถ้าคุณไม่โอนเงินภายในถ้าคุณไม่โอนเงินหรือไม่ติดต่อกลับ
อืม
ดิฉันขอเอาลอตเตอรี่ไปขายนะ อีกอย่างสำคัญนะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยทางร้านตั้งกฎกติกาแบบเนี้ยไว้หรือเปล่าแล้วเขารับรู้กติกาตรงนี้ไหมทางร้านจะโทรศัพท์ไปก่อนนะถ้าคุณโอเคทางร้านถึงจะจัดส่งลอตเตอรี่ไปเพราะเราก็ต้องเข้าใจในมุมร้านเหมือนกันว่าร้านเขาก็เสียหายนะในกรณีส่งลอตเตอรี่ไปปลายทางแล้วปลายทางไม่เอา
อืมค่ะ
แล้วหวยออกไปแล้วแล้วทางร้านใครจะรับผิดชอบลอตเตอรี่ทางร้านถูกปะผมก็เชื่อว่าทางร้านก็มีก็เคยเจอลักษณะแบบนี้เขาเลยตั้งกฎกติกามาแต่กฎกติกาตัวนี้ลูกค้าเขาต้องรับรู้ด้วย
อืม อ่า
ไม่ใช่อยู่ๆคุณไปตั้งกฎอะไรขึ้นมาอยู่เผลอๆนะกฎกติกาพวกนี้อาจจะไม่ได้มีอยู่จริงก็ได้ผมแนะนำสองทางแหละเผื่ออันที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นลูกค้าคุณตกลงซื้อเขาคุณก็ต้องจ่ายตังโอนให้เรียบร้อย
อืม
ผมเข้าใจแหละว่าตัวของคนซื้อเขาก็กลัวว่าเขาจะไม่ได้ลอตเตอรี่เมื่อจ่ายเงินไปแล้วกลัวเป็นมิจฉาชีพถูกปะอีกมุมนึงของคนขายคนขายก็กลัวว่าส่งลอตเตอรี่ไปแล้วไอ้นี่จะเอาตังไปฟรีอีกหรือจะไม่รับลอตเตอรี่เขาก็เสียหายอีกเพราะว่าเขาไม่สามารถเอาลอตเตอรี่ไปขายได้อีก
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นมันมีมันมันมีมันมีข้อควรระวังทั้งสองมุมแหละ